สวัสดีครับท่านผู้หางานทุกท่านวันนี้มีข่าวสารการรับสมัครงาน ท่านใดสนใจนะของศาลปกครอง พิษณุโลกนะครับ วันนี้ข่าวสารเกี่ยวกับการรับสมัครสอบคัดเลือกบุคคลทั่วไปเพื่อจ้างเป็นพนักงานราชการ ศาลปกครองตำแหน่งพนักงานธุรการนะครับ ใครหางานจังหวัดพิษณุโลกนะตั้งใจฟังนะครับ ก็จะมีการเปิดรับสมัครตำแหน่งพนักงานธุรการ 2 อัตรานะครับปฏิบัติงานที่สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก อัตราค่าจ้างเงินเดือน 11,280 บาท และก็มีเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวเดือนละ 2,000 และเงินค่าครองชีพลูกจ้างของสำนักงานศาลปกครองอีกเดือนละ 4,000 นะครับ ก็รวมๆกันก็เยอะเหมือนกันนะก็ 4,000 บวก 2,000 ก็เป็น 6,000 แล้วนะครับบวกกับ 11,280 ก็เป็น 17,280 ใช่ไหมครับไม่น้อยเลยนะ ลักษณะงานก็คือปฏิบัติงานเกี่ยวกับการบันทึกข้อมูลงานธุรการงานสารบาลการรับส่งลงทะเบียนแยกประเภท การจัดส่งหนังสือเอกสารให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวบรวมข้อมูลบันทึกข้อมูลจัดเตรียมเอกสาร จดบันทึกรายงานการประชุมพิมพ์และคัดสำเนา หนังสือเอกสารเป็นต้นและปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมายครับ คุณสมบัติก็สัญชาติไทยนะอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย ไม่เป็นผู้มีกายทุพพลภาพจนไม่สามารถปฏิบัติ หน้าที่ได้ไร้ความสามารถหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ คุณสมบัติเหล่านี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะผ่านกันหมดนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองไม่เป็นผู้ต้องรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเพราะกระทำความผิดทางอาญาเว้นแต่เป็นโทษที่ กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษนะครับ ไม่เคยถูกให้ออกปลดออกไล่ออกจากราชการรัฐวิสาหกิจนะครับแล้วก็หน่วยงานของรัฐอื่นก็สำหรับพระภิกษุสามเณรก็ไม่รับนะครับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งตรงนี้สำคัญท่านต้องดูให้ดีนะได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวชนะครับหรือ ประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคปวทก็ได้ หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวสหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่ เทียบได้ไม่ต่ำกว่านี้นะครับคำว่าไม่ต่ำกว่านี้ก็คือสูงกว่าได้ถูกไหม ทางสาขาวิชาการบัญชีหรือสาขาวิชาบัญชีหรือ สาขาวิชาใดสาขาวิชาหนึ่งทางบริหารธุรกิจทาง พาณิชยการทางเลขานุการทางการตลาดทางการเงินและการธนาคารทางการจัดการ ทางการจัดการสำนักงานทางภาษาอังกฤษธุรกิจทางคอมพิวเตอร์ธุรกิจและภาษาต่างประเทศจากสถาบันการศึกษาที่กพ.รับรองนะครับ ตรงนี้สำคัญสุดตรวจดูคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งให้ดีนะครับ ความรู้ความสามารถที่ต้องการนะครับพิมพ์นะครับใช้ มีความสามารถในการพิมพ์ภาษาไทยไม่น้อยกว่า 35 คำต่อนาทีนะครับนี่เป็นทักษะที่ต้องใช้ความชำนาญโดยเฉพาะนะครับมีความรู้ความสามารถในเชิงการปฏิบัติงานธุรการงานสารบัญการใช้ภาษาไทยอย่างเหมาะสมแก่การปฏิบัติหน้าที่ มีทักษะการใช้คอมพิวเตอร์อย่างเหมาะสมแก่การปฏิบัติหน้าที่มีความละเอียดรอบคอบรับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับ เหล่านี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะอะไรครับเพราะมันดู ไม่สามารถที่จะ ดูออกได้ว่าใครเป็นอย่างไรเช่นมนุษยสัมพันธ์อย่างเงี้ยนะครับก็จะดูไม่ได้มีจิตสำนึกบริการเนี่ยแต่ที่สำคัญต้องเรื่องของการพิมพ์เรื่องของการพิมพ์ที่สำคัญคือถ้าเราพิมพ์ไม่ได้นี่จบเลยนะ เอาตรงนี้นะครับข้ามไปก่อนดูที่สำคัญก่อนรับสมัครเมื่อไหร่เอ่ยก็คือผู้ประสงค์จะสมัครสอบสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 29 กรกฎาคม 2564 ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับเดี๋ยวเว็บไซต์ที่สมัครนะครับ plkadmincourt นะ thaijobjob.com ใบสมัครออนไลน์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับท่านก็สามารถ พอถึงวันเวลาที่กำหนดท่านก็สามารถเปิดลิงก์แล้วก็สมัครได้เลยนะ กรอกข้อความให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดระบบจะกำหนดแบบฟอร์มชำระเงิน ท่านก็นำแบบฟอร์มที่ได้รับมาไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์ของบมจ.ธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็ถ้าไม่ได้สามารถพิมพ์ได้ก็เซฟไปก่อนเซฟไฟล์ไปก่อนนะครับชำระที่เคาน์เตอร์ของกรุงไทยก็ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 กรกฎาคม 2564 นะครับค่าธรรมเนียม ในการสมัครสอบ 230 บาทประกอบด้วยเป็นค่าธรรมเนียมการสอบคัดเลือก 200 และก็ค่าธรรมเนียมธนาคารรวมค่าบริการทางอินเทอร์เน็ตอีก 30 บาทนะครับ พอจ่ายแล้วก็ไม่คืนให้นะครับ ภายหลังจากการ ปิดรับสมัครสอบสำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกจะกำหนดเลขที่ประจำตัวสอบตามลำดับ การชำระเงินค่าธรรมเนียมนะครับในการสมัครสอบที่ ครบถ้วนถูกต้องผู้สมัครสอบที่ชำระค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วสามารถเข้าไปตรวจสอบดูเลขประจำตัวได้ตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคม 2564 เป็นต้นไปก็ตามเว็บไซต์ที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เงื่อนไขในการรับสมัครนะครับก็ผู้สมัครสอบจะต้องเป็นผู้มีวุฒิการศึกษาตรงตามคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง ก็ที่ผมเน้นนะครับเน้นว่าจบสาขาอะไรมาบ้างนะครับและต้องสำเร็จการศึกษาและได้รับการอนุมัติจากผู้มีอำนาจอนุมัติภายในวันปิดรับสมัครสอบก็คือวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 นะครับ ต้องได้รับอนุมัติให้จบภายในวันนี้นะ ทั้งนี้การสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรของวุฒิที่ใช้ในการสมัครของการศึกษาของสถานศึกษาใด จะถือตามกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวกับการสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรของวุฒิที่ใช้ในการสมัครของสถานศึกษานั้นเป็นเกณฑ์นะครับ ก็เป็นหลักปกตินะครับ สถาบันให้จบเมื่อไหร่ก็ต้องตามนั้นนะ การสมัครสอบตามขั้นตอนขั้นต้นถือว่าผู้สมัครลงลายมือชื่อรับรองนะครับรับรองข้อมูลว่าเป็นข้อมูลถูกต้องครบถ้วนถ้าท่านแจ้งความเท็จก็อาจจะมีมูลความผิดนะครับในฐานแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาได้ ทีนี้นะครับพอสมัครเสร็จแล้วผู้สมัครสอบต้องรับผิดชอบในการตรวจสอบและรับรองตนเองว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติตรงตามประกาศรับสมัครนะครับต้องกรอก อื่นๆให้ครบถ้วนนะครับ ทีนี้นะครับที่สำคัญคือการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบ ก็ภายใน 10 สิงหานะครับตามเว็บไซต์เดี๋ยวก็ดูตามลิงก์ที่แปะให้ วิธีการสอบคัดเลือกเขาสอบอะไรบ้างสอบ2ภาคนะครับมีแค่2นะ ก็คือ 1 คือภาคความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งนะครับก็100คะแนน ก็จะดำเนินการสอบการพิมพ์ด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์เห็นไหมครับที่ผมว่าไม่ต่ำกว่า35คำต่อนาทีก็จะมาชี้วัดกันตรงนี้แหละนะครับเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Microsoft Word โดยจะทดสอบการพิมพ์ดังต่อไปนี้ทดสอบปฏิบัติการพิมพ์ด้วยการพิมพ์ภาษาไทย โดยมาตรฐานระดับการพิมพ์ไม่น้อยกว่า35คำต่อนาทีนะครับแล้วก็พิมพ์หนังสือราชการรายงานกระบวนพิจารณาคำสั่งคำพิพากษาหรือข้อความภาษาไทยตามรูปแบบที่กำหนดเพราะฉะนั้นซ้อมให้ดีนะใครจะสอบนะครับซ้อมพิมพ์ให้คล่องนะ แล้วก็ความรู้ความสามารถ ความเหมาะสมกับตำแหน่งอีก100คะแนนเมื่อกี้100ใช่ไหมครับรวมกับนี่อีก100อันเป็น200แล้วนะ ความเหมาะสมกับตำแหน่งก็ใช้วิธีการสอบสัมภาษณ์นะครับเพื่อพิจารณาความเหมาะสมกับตำแหน่งจากประวัติส่วนตัวประวัติการศึกษาประวัติการทำงาน ประกอบกับการสังเกตพฤติกรรมนะครับทัศนคติที่ปรากฏของผู้เข้าสอบนะ ตัวนี้ถ้าท่านผ่านมาได้นะท่านก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับการแต่งตัวท่วงทีวาจาอุปนิสัยอารมณ์เป็นต้นนะครับ ก็ มีสอบ2อย่างนะเตรียมให้ดีนะครับทั้ง สอบพิมพ์แล้วก็สอบสัมภาษณ์นะครับ ทีนี้เอกสารที่ต้องนำมายื่น ผู้สอบที่ผ่าน ภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งจะต้องยื่นหรือส่งเอกสารหลักฐานให้กับศาลปกครองพิษณุโลกดังต่อไปนี้นะครับก็คือเฉพาะผู้ที่ผ่าน ผู้ที่ไม่ผ่านตั้งแต่การพิมพ์สอบตกก็ไม่ต้องนะครับใครที่สามารถผ่านทะลุทะลวงมาถึงสอบสัมภาษณ์ได้ก็ต้องเตรียมเอกสารนะครับที่เกี่ยวข้อง ดังต่อไปนี้นะครับก็คือใบสมัครที่จากอินเทอร์เน็ตที่ท่านสมัครไว้ครับติดรูปถ่าย หน้าตรงไม่สวมหมวกและไม่สวมแว่นตาดำถ่ายไม่เกิน1ปี นับถึงวันยื่นใบสมัครนะครับขนาด 1 x 1.5 นิ้วที่มุมบนด้านขวาแล้วก็ลงลายมือชื่อในตอนท้ายของใบสมัครให้ครบนะครับ 2ก็เป็นสำเนาประกาศนียบัตรสำเนาปริญญาบัตรหรือสำเนาหนังสือรับรองของสภา มหาวิทยาลัยอนุมัติและสำเนาระเบียบผลการเรียนคำว่าและสังเกตนะและคือต้องทั้งสองนะครับต้องทั้งปริญญาต้องทั้งใบทรานสคริปต์นะครับให้เรียบร้อย ทรานสคริปต์ก็ต้องเป็นฉบับภาษาไทยนะครับ ที่แสดงว่าเป็นคุณวุฒิการศึกษาตามตรงตามประกาศโดยต้องสำเร็จการศึกษาและได้รับอนุมัติจากสภามหาลัยของท่านเองนะครับภายใน 29 กรกฎาคม 2564 จำนวนอย่างละ 1 ฉบับนะครับภาษากฎหมายท่านต้องเตรียมให้ดีนะและนี่คือทั้งสองนะครับอ้าวต่อไปสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน1ฉบับสำเนาทะเบียนบ้าน1ฉบับนะครับ สำเนาหลักฐานอื่นถ้ามีเช่นหนังสือรับรองการฝึกงาน หนังสือรับรองการทำงานการเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับใครที่เปลี่ยนมาก็ต้องเตรียมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กรณีที่หลักฐานไม่ตรงกันนะครับชื่อนามสกุลไม่ตรงกับใบสมัครก็ต้องเตรียมเอกสาร มายันให้ถูกต้องด้วยโดยเฉพาะเพศหญิงที่จดทะเบียนสมรสเป็นต้นนะครับ หลักฐานแสดงว่าผ่านการเกณฑ์ทหารถ้าเป็นผู้ชายครับก็ต้องมีหลักฐานเกี่ยวกับการผ่านการเกณฑ์ทหารมาด้วยนะครับหรือได้รับยกเว้นเช่นท่านเรียนรด.มาจบปี 3อย่างเนี้ยนะครับท่านก็ต้องเตรียมมาด้วยนะอย่างละ1ฉบับ สำเนาเอกสารหลักฐานทุกฉบับให้ใช้กระดาษ A4 เท่านั้นนะห้ามน้อยกว่าห้ามเล็กกว่านะครับ ให้ถ่ายเป็นหน้าเดียวนะครับห้ามถ่าย ในลักษณะหน้าหลังหน้าหลังไม่เอานะครับถ่ายแค่หน้าเดียวนะ และให้ผู้สมัครสอบเขียนรับรองว่าสำเนาถูกต้องลงลายมือชื่อวันที่และระบุเลขประจำตัวสอบกำกับไว้มุมบนด้านขวาในทุกหน้าของสำเนาเอกสารด้วยนะครับ ทั้งนี้ผู้ที่สอบผ่านภาคความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง นำเอกสารหลักฐานทั้งหมดที่ว่ามาเมื่อกี้นะครับจัดส่งให้ สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกทางไปรษณีย์ลงทะเบียนนะครับโดยจ่าหน้าซองเราต่อไปนี้ให้ก็จ่าหน้าซองไปนะครับตามนี้เลยนะ หรือนำไปยื่นด้วยตัวเองก็ได้ส่งไปรษณีย์ก็ได้นำไปยื่นด้วยตนเองก็ได้นะครับ เกณฑ์การตัดสินก็ไม่ต่ำกว่า60%นะครับแล้วจัดเรียงลำดับคะแนน ของผู้สอบผ่านคัดเลือกนะครับเพื่อวัดความรู้ความสามารถที่ใช้ เฉพาะตำแหน่งและความเหมาะสมกับตำแหน่งจากมากไปหาน้อยนะครับ ในกรณีที่คะแนนรวมเท่ากันให้ผู้สมัครที่คะแนนเหมาะสมกับตำแหน่งมากกว่าอยู่ลำดับดีกว่าก็คือคะแนนเท่ากันใครได้คะแนนสัมภาษณ์มากก็อยู่ก่อนนะครับแต่ถ้าคะแนนความเหมาะสมกับตำแหน่งยังเท่ากันอีกก็ให้เรียงลำดับตามเลขประจำตัวจากน้อยไปมากอย่างเนี้ยมันก็จะมีการวัดผลตอนคือใครสมัครก่อนได้เปรียบ ตอนไหนตอนที่คะแนนเท่ากันนะครับคะแนนความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งเท่ากันอีกคะแนนสัมภาษณ์เท่ากันก็ต้องไปดู เลขที่ใบสมัครใครสมัครก่อนก็ได้เปรียบนะครับอยู่ลำดับดีกว่า เขาขึ้นบัญชีไม่เกิน 2 ปีเห็นไหมครับ เงื่อนไขการจ้างก็ผู้ผ่านการสอบคัดเลือก ก็จะได้รับการจ้างเป็นพนักงานราชการของศาลปกครอง ต้องไม่เป็นข้าราชการลูกจ้างหรือพนักงานเจ้าที่ของส่วนราชการหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือราชการส่วนท้องถิ่น ถ้าใครสอบได้ก็ต้องลาออกนะ ลาออกแล้วก็ไปบรรจุเป็นพนักงานของศาลปกครองถูกไหมครับสำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกจะจัดทำสัญญาจ้างผู้ผ่านการสอบคัดเลือก เป็นพนักงานราชการศาลปกครองตำแหน่งพนักงานธุรการมีกำหนดไว้ไม่เกิน 1 ปีนะครับ และเมื่อครบกำหนดแล้วก็จะประเมิน ถ้าท่านผ่านการประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปี และสำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกประสงค์จะจ้างต่ออีกก็ให้ทำสัญญาต่อได้นะครับ ตามความจำเป็นครั้งละไม่เกิน 4 ปีนะครับ นี่ก็คือสาระสำคัญของคนที่ประสงค์จะสมัครนะครับ พนักงานธุรการของศาลปกครองจังหวัดพิษณุโลกท่านศึกษารายละเอียดให้ดีนะให้ครอบคลุมแล้วก็สมัครตามวันเวลาที่กำหนดตามลิงก์ที่แนบให้ท้ายนี้ ขอบพระคุณนะครับที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสอบได้ทุกคน สวัสดีครับ